เอาให้หน่อยเอาหน่อย
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากขึ้นแต่มัดเข่าพี่น้องฝนตก ฝนตกมัดบ่แล้วเนาะไว้มื้ออื่นซะมื้ออื่นจะสิมัดต่อ
อุ้ยมีดกัน
อื่นตอนซีเที่ยงอันไหนพี่น้องจะสิลง
เดี๋ยวจ้อยมีดดำๆเบิดอะบ่
แล้วก็มื้ออื่นเฮาคาดว่าสิจ้างคนเนาะพี่น้องเว้ากันในใกล้แม่ น่าสิจ้างคนมาเกี่ยวจักเล็กจักน้อยแล้วก็
อยู่ได้
เกี่ยวไว้แต่คนไว้เอาหั่นนะพี่น้องเพราะแล้วมันเบาไปนะ น่าสิจ้างเฮ็ดจักสองคนนี่แหละวันละ70,000กีบ70 70นี่100มันก็40
ลอยไป
100ปลายเนาะพี่น้องประมาณ 100
บ่ถึง 200 เนาะ
ประมาณ120หรือ130นี่แหละประมาณนั้นเนาะได้บ่
100กับ 40เท่าไหร่ว่า 48
100 47 48
อีก
พัน20 บาทต่อ10,000
เออ
20 บาทต่อ10,000
สบายต่อ 10,000ก็ประมาณ
มาดิ
50
บ่ถึง
อยู่ตั้งด่างพี่
150 ซ้ำเนาะ
แม่นพี่น้องนะบ่ถึง 150ดอก
มาแล้วบ่
น่าสิจ้าง มื้อนี้ก็
อยู่ตั้งด่างพี่
จัดวันเกิดเนาะพี่น้องเป็นวันเกิดน้องซุก
นี่หอดใช่เหรอ
น้องชาย น้องซุกเนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อของกินมาเฮ็ด
อ๋อ
ก็มีอันนั้น
เออ ขี่เขามาโหลดตั้งก็บ่ได้เปื้อนปานใดหรอก
มาซอยกันเนาะพี่น้องครูจอยปีใหม่ แล้วก็น้องดอนทุกคนน่ะได้พี่น้องในทีม
แต่สิลงปากแตก
เออเออเออใต้น้ำด่างเขามาโดดเด้อ
งานก็มา อันนี้เนาะพี่น้องก็ Happy Birthday น้องเด้อ ก็คือ ในกลุ่มน้องก็ซ้ำเป็น อันน่ะหัวหน้าเนาะพี่น้องน้องชายซุกคือเป็นหัวหน้า ผู้หนึ่งในอันน่ะครอบครัวช่อง YouTube พะนะพี่น้องครอบครัวช่อง YouTube ครอบครัวอินดี้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องชายเป็นผู้ก่อตั้งเป็นคนเดินคนแรกหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็เอาเอื้อยเอาน้องเอาสุขุทุกคนไปนำเนาะก็คือ เป็นหัวหน้าหมู่เป็นประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ประมาณซ้ำประธานนี่แหละเนาะพี่น้องเพราะว่า หัวหน้าทุกอย่างก็อยู่นำน้องสุกเบิดเนาะ วันเกิดประธานบริษัทมื้อนี้
มันเกิดท่านประธานเนาะ
เนาะ วันเกิดท่านประธานที่จริงแล้วเราเป็น ประธานบริษัท
ที่จริงอะเรา <laughs> สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บอบบี้อยู่ปากเซ่เนาะพี่น้องท่านได้มากำลังมานะมั้ง นี่มาเบิ่งของกินเฮาแน่พี่น้องมีหยังแหน่ มื้อนี้เฮ็ดแนวแปลกแน่เนาะเฮ็ดยำ กูเทื่อเฮาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ
บ่ค่อยเห็นนะ
มีแต่เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดปลาเผาไปนะ
เฮ็ดย่ำแต่วันเกิดน้องนิวน้องนิวอะไรที่ปี
เออ
สี่ตอนน้องนิว4 ปีนี่
บ่
เฮ็ดวันแบบปีต่อมากับบ่เฮ็ดหยังหั่นเด้
เนาะโอ้
2 ปีที่แล้วบ่เกิดใจ
2 ปีที่แล้วเฮ็ดย่ำ
แต่เกิดว่าหนูท่านได้มาแต่ไทยบ่
มาแล
มาแล้วบ่
้วให้กินน้ำกัน
ตอนข่อยท้องมาจาก
หรือว่าตอนน่ะเกิดวันท้องบ่วะ
ตอน
มีได้ช่วง
แม่นบ่
ข่อยท้องสายป่าน
หนึ่งแล้วท้องเราบ่ค่อยได้กิน
เจ้าได้กินแต่ว่าไปเฮ็ดกินย่ำหาตอนท้องสายป่าน
เออ
อันใดกินย่ำ
หรือว่าตอนข่อยออกสายป่านวะ
จะกินบ่ได้เนาะ
เออข่อยกินบ่ไหลนะ
เออ
ช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งนะกับบ้านเรากินอิหยัง
แม่นตอนออก
กินบ่ได้เออเป็นไงอันนี้
นำบ่ได้
แม่นแหละตอนขอดสายป่าน
ย่ำอันนี้กินแต่พุ่นแหละแต่วันเกิดน้องนิวแต่2 ปีที่แล้ว
นี่มียำแล้วก็มีเผาปลาปลาเผา
ย่ำกับเช็ดแบบบ้านเขาเอง
ยำกระเทียมสูตรบ้านเฮาพี่น้อง เบิ่งสิเอาอาคาตั้งกล่องออกก่อน สูตรบ้านเฮาเองเออหมักนาวพวกเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะ
ปูนบักนาวออกได้หลายหนึ่ง
อยู่ไส
เด้อ
โอ้เด้อบ่ได้ซื้อตกใจเบิด
บัดซอสพริกสิบ่ได้
ซอสพริกน่ะมีอยู่
ตรงนั้นน้ำตาล
ยำบ้านเฮาเองนี่มีหัวสิไข่นะพี่น้อง ซอยหัวสิไข่ใส่
เดี๋ยวก็มีในถั่วดินเด้ถั่วดินกับแบ่งเฮ็ดน้องนิวแน่กับแบ่งห้อยหนาย่ำแน่
เออ โอ้ย ในถั่วดินก็ยังซื้ออยู่เฮือนก็มี แล้วก็ถั่วดินพี่น้อง แล้วก็หอมใหญ่แครอท แล้วก็สิ อันน่ะสิซอยหั่นแหละพี่น้องแครอทหั่นเป็นมุนๆเนาะ
หั่นคือบักฮุงหั่นคือบักฮุง
คืออันน่ะ คือหมกหุ่ง แล้วก็ผักเห็ดขาว
เฮ็ดให้แล้ว
เห็ดหูหนูขาวเนาะวุ้นเส้นบ่ได้แซ่บ่นี่แซ่แล้วบ่
ได้เลยเด้ผม
นี่พี่น้องมีวุ้นเส้นนำ บรรยากาศเห็ดยามที่แรงๆพี่น้อง เดี๋ยวสิต้มไก่
น้ำตาสิไหลแล้วเด้
ซอยอันหอมข่อยให้คือเที่ยวเลย
ผักเข้ากะล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ขอไก่ ไก่ก็ดังไผ่ว่าลวกไก่แล้วฮะ
เออ
ต้มไก่จนสุกก็ได้ฮะ
ต้มเอาหม้อไฟฟ้าเอาไปยัง
เออเดี๋ยวแต่ตัวได้สะดวก
เพราะว่าต้มเอาหม้อไฟฟ้าเอาอันนะฮะ
มันสุกแล้วเขามาสีก
ไก่ค่ะเออ มันง่ายดิเดี๋ยวขอสิเข้าไปเอาหม้อ
เอาหม้อด่างไก่ต้มใบโดนมันเปื่อยเอามาสีกเด้ สีกคือเส้นโมค่ะ น้อง
แป๊บ
เฮ็ดแล้วก็กินแล้วนะพวกเฮาเฮียนอีกอะ
ตีเนื้อมา เพื่อไหม้เนาะ
6 โมงเนาะ ประมาณอีก
แม่นหั่นแหละ น้องซุกเขาเฮียนพี่น้องเพื่อสิได้มาก็ย่านค่ำ ทางนี้เฮ็ดเตรียมไว้แล้วแหละ น้องอาน้องตีบก็คือสิบ่ได้มาเนาะ บ่ได้มาพร้อมบ่ได้มาเฮ็ดเนาะบ่ลงนะคะ
มันเขาสิบ้าพร้อมกันบ่
เออแท้ๆเขาสิมาพร้อมกันโห ไป น้องน้อยๆมาเลย อาสายป่านสบายดีป่าลูกในลูก
นักกันโด ยามค่ะ
สบายดี สบายดี
มันสิไหวเนาะ
ยาน้ำกันโด
เออจะน่ะก็ตกลงหันเฮ้ย
เอามาหมอเรื่องนี้
หมอนี่
ฮะได้เต้าไม้โอ้ยถ้าอยากได้เต้าไม้เรื่องบ่เต้าฮักเต้าแตกบ่ได้เรื่องก็ได้
ตัวนี้สิ ย่างปลาพี่น้อง ยังบ่ทันมีไผมาสิได้เฮ็ดกินก่อน โอ้หิวข้าวมาแต่ไสเหรอนี่
ไอ้เรื่องเนี่ยมันจะซื้อ
มาแต่เซมาหิวข้าว
อืม
มาแต่เซหิวข้าวเซย ไก่บ่ได้ใส่บ่เฮ้ย น้ำพดบวก
มันโพดแล้วก็ใส่ตีเดียวกันอยู่หันหัน
เขากินได้แล้วแต่ว่า
ถ้าได้โพดบางอย่างหันตัวทันใส่ ไก่นะ
หมออันนี้ไฟแห้งแห้งได้กินไฟระดับหนึ่งพู ความมาพดไว้ประมาณหานาบ่ฮอด5 นาทีพดละ
เอาให้เขาที่แม่จะเอาใหม่
เขาได้สะ
ถามออกซุกไหมมันเนี่ยนะ
ของเขาก็มีอีกอันหนึ่งค่ะนี่
ใส่กระเพึงกับไผ่
เอาอีกบ่หมอนี่เอาบ่เอา
เอามาเอาไผ่มาโดดเอาไผ่มาโดดเพราะว่าอยู่เพื่อนของก็มีอันหนึง
บ่เอาดอก มันถือไฟโทรศัพท์พันเด
แล้วมันกระโตกแล้วใส่หัวหัวคนละหัวเลย ยังขึ้นมา
ไปบ่ได้พ่อโตแต่สิเมื่อยเนาะ
<laughs> ไปหอดบ่ได้พ่อโต
ลอยไว้อยากมากครับเป๋ปายเป๋ปาย มึงมองไหนได้มั้งไม่ฐานะ
น้อยไปยามหมองพี่น้องเพราะว่า อีพ่อเราบ่ได้ยาม
อืม มองคือพอตีนนี่ได้มองก็มอง
เออมองเราขาดหรือว่าบ้องเชื่อกับผู้ถือผู้บ่ถือ
เออ
แม่นะ
บางทีของเฮาก็บ่ถือ
พี่พ่อไปท่านเอาค่อยลงบ่
โอ้ลาดกูแม่
น้อยไปยามหมองเพราะว่าอีพ่อเรา
โอ้ย
ไข้พี่น้องเราบ่ได้ไปยามหมอง
ลงบ่ไหลฮะ
บางเสาร์นี่
ขึ้นไปยังฮะ
เขาเจ้าว่าป้าโดดถือกหลายก็เลย
นั้นไปอาบน้ำ
น้อง
กลับไปอาบน้ำไป
ให้น้องไปยาม
ไปอาบน้ำบูแต่งตัวเมื่อ
เอาใจโตงามะบ่ อาปิ่งปลาให้พ่อมึงกิน ย่านบดอันนะ
เอ๊ะกำลังเฮ็ดนี่เดี๋ยวข้อยสิตำน้ำจิ้มเฮ็ดน้ำจิ้ม เออหั่นแหละ โอ้
ยังว่า
หวยไฟบ๊อบ
ไว้บ่เป็นนะ
หวยมาสุดผีเบื้องนี้
อีหยังบอก
<laughs> ย้าน
เดินด่านี้
ยังมันแบบ
มันโพดแห้งหลายน้ำมันอันนี้
มันแบบปิด ตามนะ
มันมีสามีไว้มีบาดไว้ตัวไว้ตัวสา
เปิดฟ้ามัน เปิดฟ้า เปิดพามได้เนาะ
เปิดได้ บ่เปิดไว้ก็ได้ดอกมันเป็นแบบค่อยแต่บัดนี้ มันสิค่อยโพดตบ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 ไปเรื่อยๆ
ยังเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
แขกตื่นแล้วข้าวตื่นแขก
บรรยากาศก็สิ ถ่ายบ่ได้ ต่อติดติดต่อบ่ได้เป็นเหตุเป็นผล มอแต่คาเบียกอยู่
เบิดงานบ้านเกิดงานยังเดี๋ยวต่อ
งานวันเกิดประธานบริษัทก็สิใหญ่แน่ พี่น้องเอ้ย
ไปที่ลาจู น่ะ ไต่ไพ่
งานเกิด
ไต่ไพ่เดี๋ยวปีพวงปีมันเหรอกูว่าเหือดงในเด้อ
ประธาน ฮะ
ไปเชื่อตรงไหนมันเสียหาย เอาข้อมมาน้ำกูบอกว่า
ไหนเนาะ
พี่น้องเอาปลาหมึกกับกุ้งมาใหม่เออบ่แม่นปลาหมึกกุ้งกับหอยแครง ป้าให้หมู่เพิ่นเฮ็ดเองซุมนี่ มีแต่หน้าที่พวกข่อยก็คือเผาปลาแล้วก็เฮ็ดยำให้มัน
ว่าเกมมาแล้ว เฮ็ดน้ำกับอันนี้แหละเผาปลา
แล้ว กับน้ำจิ้มเนาะ
ให้สิเป็นคนเห็นน้ำจิ้มคอยก็ได้เด้อถ้าให้บ่อาสา
แต่อยากอาสาแต่ก็บอกตรงๆ
เออคอยอยากอาสา
<laughs> เออจะเฮ็ดแล้วนะ
คอยมั่นใจในฝีมือของตัวเองอุ้ยอาซิมน้ำกันซิมน้ำกัน
ข่อยว่าแซ่บแน่นอน
หมูใส่กระซากแซ่บเอง
เออ
แสบก็ทางคอยแสบเอง
ห่วย มักได้เฮ็ดเอาแน่เนาะคันเฮ็ดเอง
เออนะ
เปรี้ยวบ้านหั่นแหละ
เอาออกที่ทุ่งยางมันบ่ทันทำทันหมด
โอ้ยเอาใส่โลด
บ่นะเอาใส่ไว้หั่นแหละสิไปเฮ็ดหยังกับมัน
ใส่เลย กูเดือกกูได้นี่เพื่อได้อาบน้ำนี่
บอกให้มันไวๆเอาน้ำอันนั้นมาน้อยๆเออบ๊อบ
เอาหยัง
อันแหละ คันมีน้ำเออคันมีน้ำกระเทียมดองนี่น้ำจิ้มแซ่บแน่นอน100%เนาะพี่น้อง
น้ำจิ้มอะไรบ่
บ่ว่าไผสิเฮ็ดกันแซ่บ
มันมีกระเทียมดองบ่เนี่ย
ที่พูดนะ
น้ำกระเทียมดอง
ที่จริงตัวเก่าก็มีแหละ
แล้วมาใส่สิ
บ่ตัวเก่าหรอก ตัวนี้ก็เอาไปแล้วนะเพื่อใช้ยำก็ต้องได้ไข่คือเก่านะ
เออหั่นแหละ
แม่นอยู่
โอ้เด็กไทยไป
ใช้ตัวนี้ย่ำไปเลย
เนาะ ย่องก็ใช่ด้วยนี่วะ
ก็นี่แหละ
มึงที่เขาเห็ดย่ำหูมันมึงนี่
บ่ โอ้ของลาวได้นี่เนาะโอ้ของไทย
คนจะได้ว่าต่างประเทศคนไหนงง
ข่อยมีแฟนนั่นเลยเด้อ ข่อยมีพ่ออีปานนะ
ค่ะมันต้องมีเฮลเนาะเฮลเผื่อ
จังเลยข่อยเปิดเผยโตแล้วก็สิอ้า
หัวเป็นตะแสบตะนัว
หญ้าจะได้ปี
เออบ่เน้นว่าหัว
ว่าเป็นตาแซ่บ
หัวเป็นตะแสบได้หยังข่อย
อืม ปั่นพี่น้อง เออหาผักซี่เอาหาผักซี่มาใส่แน่
เฮ็ดได้หลายโดดเด้อ เดี๋ยวบ้านแจ่วซีฟู้ดนะเฮ็ดได้หลายโดดเด้อ
หื เฮ็ดเบิดบักพริกนี่แหละ เฮ็ดได้หลายโหลดเจียว
มาพริกอันนั้นไปใส่ย่ำนี่นะฮะ
เออฮะ
มาพริกอันนั้นฮะ
ใส่ย่ามันนี่น้ำบ่
เออสิซอยด้วยสิตำก็แล้วแต่ถามจากผู้มัก
ตัดเอามานะ
บางคนเขาก็ซอยบางคนเขาก็ตำ
ซอยซอยซอย
เอาผักอันนี้ไว้ก็ผักสลัด
เฮ้ยบด เฮาบดเฮาบดชำหนึ่งเฮาบ่ตำดอกบดชำหนึ่งเฮาก็เซย
ไว้ก็ผักสลัด เอาบ่
แล้วแต่ผู้มัก
รถกูเบื่อเบื่อนะซูไม่ยอมล้างกูเลยเนาะ
หอยมักน้อยๆเฮ้ย ก็บ่มีไผละ
เออนุ่งแต่ว่าลูกส่งหันอ่านมันดีแต่ว่าเช้าหัวแล้วลูก
ตัดให้แน่นี่
ยังนะ
ตัดหางมัน
ตัดสิอ่ะสวัสดีป้าลุงที่ถ่ายคลิปนะฮะ
เออถ่ายคลิปได้ค่ะ
สวัสดีป่าลูก หนาวขี้อือปะ
หนาวอ่ะ
น้องอ้นตื่นนะบ่บอกอ้นเฮ็ดหยังกิน
สวัสดีป่าลูก ยังผ่านไปเลย
อยากเมื่อได้เผาปงเผาปลานี่แม่งกิน
กิน
โอ้ยแกงไว้ทางที่กินมันเบิดโดด
มาแต่ มาแต่เวทหมื้เนาะ ใช่เหรอ
แก
โอ้ย
สิก่อนหมูมันปะ
ป้าคือบ๊อบขาวขาว
พอแล้ว
ขาวขาวขาว
บ่
ขาวขาวขาว
ใช้งามแน่
พี่เลยว่าตะกะตะกะตะกะ
โอ้ เบบี้เพิ่นก่อนแน่นอน กระสันตะว่าคน
ไม่จอยได้ล่ะ
แล้วก็ให้อีกวะ ใช้เห็นไหน
โอ้ลูกสาวมา
โอ้หนาว
เลยว่า
แล้วเฮ้ย
หนาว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 
เห็นไหนเลยว่าหนาวหนาว หนาวจัง
เอาหมุนบ่
โอ้
อยู่ดีๆดิจ้ะ
แต่ว่าเอาตัวมันขึ้นกับอะไรเนาะ
ถ่ายคลิปอยู่
น้องเจ็บปลามาเด่นที
มาเรียกมา
น้องเจ็บปลามาเด่นทีแม่ น้องเจ็บปลามาเด่นที
โอ้ยเอาสาดมาปู
เอาออกบ่ได้บ่
น้องเจ็บปลามาเด่นที
โอ้บ่ทันได้พาไปเฮ็ดตรงมันทนะได้แต่ว่า
เด่นทีนะ
ยัง อันนี้อยู่เปลือกอยู่
อันนั้น
ลูกสาวสบายดีป่ะลูกไงลูกสาว
สบายดีเลยลูกพูน
พี่
พูด
หันหน้าไปพูนลูกสบายดีเลย
ลูก โอ้
เออ
เป็นเจ้าหญิงมากเลย
เงียบแน่
ยิ้มหวานๆ
เจ้าหญิงหน่อยมานี่
หัวดังๆเลยลูก
มือหายยังกู
โอ้
บายบายเลยลูกบายบายก่อนเออเดี๋ยวก็จุ๊บอีกลูกจุ๊บเลย
ดี
เออ
ดี แข็งๆไปอีกเลย มาเลย
แต่ว่าใจเบิดแต่เปลือกบ่
ดี
ใส่เอาเปลือกออกแล้วเว้ย
สบายดีแต่ว่า
สบายดีเด้
บ่
พอได้เนาะใส่ยำนี้ค่อยถือพริกมาหน่อยปวด
นาลี เธอพูดว่า
พี่มาเล่นกับเอื้อยพี่
เนาะ
ที่
ดุมาเล่นกับเอื้อย
ว่าจะไป
ย่ำใส่อันนี้แน่
เออเอื้อย
แล้วแต่
ใส่
มาเล่นกับน้องเด้อ
กองเมื่อนี่
ย่ำเดี๋ยวแต่คนมักเผ็ดมันบ่เผ็ดใด
จะไปท้ายจาก เฮ้ย
พอได้บ่
อย่างเดียว
เฮ็ดได้ก็บ่แซ่บ
มันเบิดได้พริก
ซอยใส่ขนมพ่อเขาก็ตำพริกแห้งใส่
กูขอ อันนี้
พริกแห้งก็ได้นะ
พริกแห้งบ่อึดดอก
นี่แม่ก็แม่
ห่วย
มันบ่เผ็ดมันบ่ได้แซ่บใด
เอาเบื่อนะ
อันนี้อันนั้นมักพริกดิบก็ได้พริกหาวก็ได้นะปั่น
เออนั่งกันว่าเนาะ
โต
เนาะ
โต
เอาพริกขาวเป็นยังวะ
นั่งเบิ่งเนาะ
ให้อู้ขา
ดีๆดุเออเอานั่ง
หาวหั่นแหละ
เออ
กินอยู่ดอก
ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มันสิบ่พอได้บ่จักหอยบ่จักอันนี้
อู้ขาตัว ตายบ่
เอาเออ
บ่จักปลา
เดี๋ยวอู้ขา อู้ขาขาด
ปั่นสองเกลือ
อู้ขาดอู้ขาเมื่อผูกไหนเดี๋ยวมันเอ็ม
เอาแกงใส่เป็นละลาย
เบิดเนาะอันนี้
จบคลิปเด้อใครสิหายก็
น้อยก็ยังเนาะนี่ เนาะนี่
ใส่บ่ได้บ่
หนึ่งคู่
อีหยัง
ไร
ใส่บ่ได้บ่
ใช่ปะ ไอ้ปะ เจ็ด
ใส่ปานปู้พากันยืนบนเกาะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
กินบ่เค้กมื้อแดงเบิ่ง
หกเจ็ด
อ่ะสบายดีป่าลูกนะลูก
โอ้
โอ้ยอ้าวโอ้โหโอ้โห
ย
อย่าหยงแนวนั้นติ
มันขาดนะ
อ่ะสบายดีป่าลูกนะ
มันสิฮัก
จริง
อ้าวทุ
มันสิฮัก
โอ้ย
โอ้ทุ
สบายดีป่าลุงกันผู้
อื
สบายดีพี่น้อง
เอ๋ยคิงเด้สบายดีแต่ว่าเอ๋ยคิง
สวัสดีป่าดู
ไอ้นิวเด้ไอ้เอ้ยไอ้นิวสบายดีแนว บ๊ายบายป่าลูกเนี่ยลูก
ทำไม
บ๊ายบายฝากเป็นกำลังใจสายป่านในเด้อว่าสิลูกเบาเบิ่ง เบาเบิ่ง
อู้
บายบายได้ไหม
เดี๋ยวจะไม่คิดนะ
ไม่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 เดี๋ยวก็ไม่ไม่ไม่
เออมาป้าแม่โคมหันจะไต่ไพ่ละบ่
ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เจเฮือนไปป้าไปนะเอามาผีกับเจเฮือน
ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
น้ำสีเสียของข่อยเขาเฮือนบ่ได้
ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ซ้ำนี้แหละ
เฮ็ดอันนี้พี่น้อง
มันบ่สุกเลย
นี่ต้มเฮา
เฮ็ด
บ่เกิน
กำลังสิสุก
ยำกินแซ่บๆมื้อแลงเนาะ เฮ็ดยำแซ่บๆซอยกัน
ให้น้องๆเพิ่นให้ไพ่ถ่ายต่อก็ได้บ่ปีเนาะ
เนี่ยแต่นะสารับส่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้ารับชมใน สองไพ่ก็ได้เนาะพี่น้อง Happy Birthday น้องชายเนาะประธานบริษัทเฮา
ลูกมาเล่น
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ่มีของขวัญพี่น้องผู้จัดการเฮา
จัดการ
คอยนะบ่มีของขวัญ ปีก่อนนะมีอยู่ปีแรกแต่ว่าปีนี้บ่มี
เขามาเรื่องของอะไร ได้ลูก
เจอกันไหม ลูกสาวถึกใจขนาด
จะ เปิดให้จะกันเนอะที่เขาเปิด